สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องที่ทุกคนอาจจะให้ความสนใจอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตต่างดาวนะครับ เพราะว่าเราอาจจะ เห็นว่าช่วงนี้เหมือนมี UFO หรือว่า UAP ครับที่ผ่านเข้ามาที่โลกเรานะครับ ซึ่งสิ่งมีชีวิตต่างดาวเนี่ยบางทีเราก็เรียกว่า Alien ใช่ไหมครับ เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันมีหรือเปล่า หรือว่ามีแต่พวกเราอย่างเดียวหรือเปล่าสิ่งมีชีวิตแบบพวกเราที่อยู่ในโลกเนี่ยนะครับ เอาเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่าว่าจริงๆแล้ว พวกเราเนี่ยถูกสร้างมาด้วยความบังเอิญจริงหรือเปล่านะครับ หรือว่ามีอะไรจัดเรียงให้เป็นแบบพวกเราอย่างนี้นะครับ หรือว่าจะมีแค่พวกเราอย่างเดียวไหมที่จะเป็นแบบเรา นะครับ หรือว่า อาจจะมีสิ่งอื่นอยู่นะครับ แต่ทำไม ที่เราไม่ได้เจอกันกับสิ่งอื่นเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะครับ
คนอาจจะรู้จักคำว่า Alien หรือว่า UFO อะไรอีกนะ แล้วก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนใหม่ละเป็น UAP แต่จริงๆไม่ได้เปลี่ยนใหม่หรอกครับ เราต้องเข้าใจนิยามมันก่อนนะ คือคำว่า UFO อะนะครับ สมัยนี้ถ้าพูดถึง UFO อะเราก็จะนึกถึงว่ามันเป็น วัตถุที่มันมาจากนอกโลก แล้วคราวนี้เขาก็เลยต้องใช้ศัพท์ใหม่ละ เดี๋ยวมันสับสนกัน เพราะวัตถุที่เราเห็นเนี่ย จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นวัตถุอะไรก็ได้ที่มันอยู่ ที่มันลอยอยู่บินๆอยู่ แต่มันอาจจะอยู่ในโลกหรืออะไรก็ได้ หรือจะมานอกโลกก็ได้ ก็คือมันเป็นอะไรที่กว้างขึ้น ก็คือใช้คำว่า UAP จะเป็นวัตถุอะไรที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ก็แค่นั้นเอง นะครับ แต่ถ้าเราพูดถึง UFO เนี่ย คนก็จะมโนไปแล้วว่ามันคือ วัตถุที่มาจากต่างดาว แล้วคราวนี้คำว่า Alien เนี่ย ถ้าตามความเข้าใจของคนส่วนใหญ่จริงๆนะครับ มันก็คือ สิ่งมีชีวิตที่มาจากต่างดาว คือถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใน ดาวเราหรือโลกของเราเนี่ย เราก็จะไม่พูดว่า Alien แล้วคราวนี้ก็คือสิ่งมีชีวิตจริงๆแล้วอะ แค่ในโลกเราอะมันก็มีมากมายเลยใช่ไหม มันก็จะมีหลายรูปแบบมากเลย แล้วเราคิดว่าเราอะรู้จักสิ่งมีชีวิตในโลกทั้งหมดเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ย จริงๆแล้วก็คงไม่หมดอยู่แล้วนะ มนุษย์เราก็ มนุษย์เราก็คิดว่าเราเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ เจริญที่สุด advance ที่สุดแล้วที่อยู่ในโลกเรา แต่จริงๆแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่ามันมีสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นที่อยู่ในโลกของเราหรือเปล่าคำว่า UAP ก็อย่างที่พูดไปก็คือเป็นวัตถุที่เรายังพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันคืออะไร อาจจะเป็นยานของสิ่งมีชีวิตในโลกนี่แหละ อาจจะเป็น สิ่งมีชีวิตที่ advance กับเราหรืออาจจะเป็นจากประเทศใดประเทศหนึ่งที่เขาไม่อยากบอกสัญชาติก็ได้อาจจะเช่นรัสเซียหรือว่าอาหรับนะครับ หรืออาจจะเป็นเกาหลีเหนือหรืออะไรเงี้ยหรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะที่ผม อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ซึ่งพิสูจน์ไม่ได้เอางั้นนะหรือว่าเราอาจจะ UAP เนี่ยสุดก็อาจจะเป็น UFO เลยก็ได้นะแต่เพราะว่า UFO เราก็เข้าใจคือเราเข้าใจว่ามันคือสิ่งมีชีวิตต่างดาวใช่ไหมแต่จริงๆเราก็นิยามกันผิดแหละนะครับคราวนี้เราต้องมาเข้าใจเรื่องการที่เราจะเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตแบบพวกเราเนี่ยนะ ว่ามันเกิดได้ยังไงเป็นชีวิตสิ่งมีชีวิตแบบพวกเราที่เรารู้จักกันเนี่ย เอาแบบพวกเราก่อนใช่ไหม ก็สิ่งมีชีวิตแบบพวกเราก็คือแบบเป็นถ้าเป็นธาตุก็เหมือนเป็น carbon base เราก็รู้มันต้องมีธาตุคาร์บอนเป็นหลักนะ ก็คือเราถ้าเราพูดถึง Alien เราก็จะพูดถึงกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่จะคล้ายๆพวกเราจริงๆแล้วมันอาจจะมีสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่ carbon base ก็ได้นะถามว่าเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้ คราวนี้เราต้องมาพูดถึงตั้งแต่จุดกำเนิดของ จักรวาลเลยนะครับก็คือก่อนที่จะเป็นสิ่งมีชีวิตแบบเราเนี่ย มันเกิดมาได้ยังไงอะไรเงี้ยครับก็คือ Big Bang นะครับก็คือไอ้ทฤษฎี Big Bang เนี่ย มันก็เป็นแค่ทฤษฎีนะ ที่ ถามว่ามันพิสูจน์ได้หรือยังว่ามันเป็นจริงนะครับ คือไอ้ Big Bang เนี่ยมันก็คือ เป็นทฤษฎีที่น่าเชื่อถือมากที่สุด ของนักฟิสิกส์นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกนะครับอาจจะประมาณเกิน 95% ของนักวิทยาศาสตร์ที่เชื่อว่าทฤษฎี Big Bang เนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับแต่ถามว่ามันมีจริงหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะแต่อย่างถามว่าพิสูจน์ได้ไหมก็กำลังพิสูจน์กันอยู่ เอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องจริงก็แล้วกันนะก็คือคนส่วนใหญ่มั่นใจนะครับว่ามันเป็นทฤษฎีที่เชื่อถือได้นะครับ ก็ถ้าพูดถึงจุดกำเนิดของเอกภพนะครับก็คือทฤษฎี Big Bang เราจะต้องพูดถึงตัว Hot Big Bang Theory นะครับซึ่งเป็นทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดณตอนนี้นะครับ ที่มันเป็น Hot ก็คือมันจะเริ่มจากภาวะที่มันร้อนมากๆนะครับซึ่งไอ้ Big Bang เนี่ย ก็คือทฤษฎีเนี่ยมัน ก็มาจาก ทฤษฎีสัมพัทธภาพของ EinsTOEI นะครับซึ่งว่าไอ้ Hot Big Bang เนี่ยก็ถูกอธิบายมาในปี 1950 อะไรประมาณนี้ครับ จากนักวิทยาศาสตร์ 2-3 คนนะครับเดี๋ยวผมลงชื่ออีกทีนึงครับซึ่ง Hot Big Bang Theory นะครับก็คือเริ่มจากภาวะที่เป็นภาวะเอกฐานนะครับ ก็คือภาวะ Singularity นะครับซึ่งภาวะเอกฐานเนี่ยก็คือเราก็อาจจะคุ้นชินกับในหลุมดำหรืออะไรเงี้ยครับแต่ว่าอันนี้มันเป็น Singularity ของ Big Bang นะครับที่จริงก็คล้ายๆกันแหละมันเป็นภาวะที่มีการ เขาเรียกว่ามีความหนาแน่นที่สูงมากนะครับแล้วก็ขนาด Big Bang ตอนนั้นนะขนาดเอกภพตอนนั้นนะเขาบอกว่าก็คือเป็นศูนย์ไม่รู้เป็นยังไงนะมีความหนาแน่นมากมีความร้อนที่ไม่สามารถอธิบายได้นะครับ แล้วสักพักหนึ่งมันก็จะมีการ เหมือนกับการระเบิดอ่ะก็คือการขยายของจากไอ้จุดที่มันเป็นศูนย์แล้วก็ระเบิด ความร้อนที่มันสูงมากเนี่ยตรงจุด singularity เนี่ย แบบเกิดแป๊บเดียวเองภายใน1วินาทีเนี่ยก็จะเกิดภาวะอะไรที่เป็นเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยนะในช่วง1วินาทีเนี่ย แต่1วินาทีเนี่ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่ามันอธิบายยังไงว่าตรงนั้นมันคือ1วินาทีเนาะ แต่จริงๆแล้วถ้าตามพูดถึงตามหลักวิทยาศาสตร์การวัดเวลา1วินาทีก็คือใช้ความเร็วแสงเอาใช่ไหมถ้าแสงเคลื่อนที่ได้เท่านี้ก็คือ1วินาทีนะครับก็คือความเร็วแสงซึ่งความเร็วแสงมันคงที่อยู่แล้วจากทฤษฎีของ ทฤษฎีสัมพัทธภาพของ EinsTOEI ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นจริงอยู่แล้วนะครับก็หลังจากที่ Big Bang ที่มีการขยายตัวเนาะก็คือจากจุด Singularity เนี่ยแล้วก็มีการขยายตัวอย่างรวดเร็วเนี่ยภายใน1วินาทีเนี่ย ก็จะมีความร้อนอะจากที่มันอธิบายไม่ได้ก็สามารถที่วัดได้แต่แม่งก็ยังสูงอยู่ดีนะความร้อนก็สูงมากๆครับก็สูงกว่าใจกลางดวงอาทิตย์อีกประมาณแบบหลายๆพันล้าน องศาหรืออะไรอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งไม่เข้าใจเหมือนกันว่ายังไงเนาะก็คือจาก ทฤษฎีของเขานั่นแหละนะครับแต่ก็คงจากการคำนวณอย่างช่ำชองนะครับของนักวิทยาศาสตร์นะครับ ก็คือช่วงที่มันเกิดใน1วินาทีเนี่ยก็จะมีอนุภาคนะครับอนุภาคที่หลักๆเลยที่ปล่อยออกมาในช่วงแรกนะครับก็คืออิเล็กตรอนโฟตอนนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือนิวตริโนนะครับซึ่งตัวนิวตริโนเนี่ยเป็นตัวสำคัญที่จะเราคิดว่าสมมติถ้าเราตรวจเจอในปัจจุบันเนี่ยก็จะบ่งบอกว่าทฤษฎีเนี่ย มันมีจุดกำเนิดยังไงนะครับคืออันนี้เพราะว่านิวตริโนเนี่ยมันเป็นอนุภาคที่มีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ทำ ปฏิกิริยากับตัวปฏิสสารของมันเองกับตัวอย่างอื่นน้อยมากนะครับยกเว้นตัวความโน้มถ่วงนะครับกับตัวแรงยางอ่อนนะครับซึ่งมันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้น้อยมากสำหรับตัวนิวตริโนนะครับนอกจากที่จะมีโฟตอนอิเล็กตรอนและก็นิวตริโนแล้วเนี่ยก็ยังมีนี่เป็นส่วนใหญ่นะไอ้3ตัวเนี้ยก็ยังจะมีตัวโปรตอนนะครับโปรตอนกับนิวตรอนนะครับที่ยังมีอยู่แต่ว่าไม่มากนักนะครับแต่เขาบอกว่าช่วงแรกที่เกิดเนี่ยตัวอิเล็กตรอนกับตัวแอนไทอิเล็กตรอนนะครับก็คือโพซิตรอนเนี่ยมันจะมีการ มาชนกันแล้วก็เกิด ภาวะตัว annihilation ไปนะครับแล้วก็จะทำให้ตัวโฟตอน กับตัวนิวตรอนนี้เยอะขึ้นมากกว่า นะครับในช่วงแรกนะครับแล้วก็ไม่นานจากนั้นนะครับคือเมื่อกี้มันเป็นภายในวินาทีใช่ไหมหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยไม่กี่ร้อยวินาทีนะอุณหภูมิก็ลดลงแบบลงเหลือประมาณอาจจะครึ่งหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยครับลดลงเร็วมากนะครับจากอนุภาคที่มันเคยเคลื่อนที่เร็วเนาะมันก็จะเคลื่อนที่ช้าลงนะครับแล้วตัวอนุภาคกับตัวโปรตอนหรืออะไรเงี้ย นะครับก็มารวมตัวกันนะครับ อัดแน่นกันก็กลายเป็นตัวธาตุขนาดเล็กนะครับก็คือไฮโดรเจนนะครับคือ H1 นี่เองนะครับแล้วก็เป็นพวก ก็อัดแน่นกันเป็นฮีเลียมเป็นพวกธาตุขนาดเบาอ่ะก็คือจะมี ไฮโดรเจนฮีเลียมลิเธียมหรือแบริเลียมอะไรเงี้ยครับในช่วงแรกนะครับก็คือประมาณ1ใน 4เลยครับของโปรตอนกับนิวตรอนเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นนิวเคลียสของฮีเลียมนะครับรวมถึงไฮโดรเจน แล้วก็ธาตุแบบอื่นๆอีกเล็กน้อยนะครับ ซึ่งนิวตรอนที่เหลือเนี่ยก็จะกลายไปเป็น โปรตอนนะครับแล้วท้ายที่สุดก็กลายไปเป็นนิวเคลียสของอะตอมของไฮโดรเจนธรรมดาทั่วไปนะครับคือหลังจากภาวะแบบนี้ช่วงที่มีพวกกลุ่ม ธาตุขนาดเล็กพวกนั้นเนี่ยก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเป็นเขาบอกว่าเป็นแบบหลายหลายล้านปีเลยนะคือล้านปีนี้ก็คือ การเดินทางของแสงแหละเป็น ระยะทางเท่านี้นะครับก็คือมันขยายตัวเดี๋ยวพบก็มีการขยายตัวไปเรื่อยๆเป็นล้านปีแล้วก็ ความร้อนนะครับก็คืออุณหภูมิ ก็ลดลงนะครับพออุณหภูมิลดลงเนี่ยในช่วงล้านปีหลังจากนั้น มันก็จะมีบางบริเวณเนี่ยที่ความโน้มถ่วงเนี่ยทำให้ พวกสสารพวกนี้รวมตัวกันนะครับแล้วก็กลายเป็นกลุ่มก้อนและสุดท้ายก็กลายเป็นกาแล็กซี่ขึ้นมาพอเกิดกาแล็กซี่ขึ้นมานะครับก็ก๊าซพวกไฮโดรเจนหรือฮีเลียมอะไรเงี้ยก็จะเกิดพวกปฏิกิริยา ฟิวชันนะครับเหมือนดวงอาทิตย์เราอ่ะ ก็คือเกิดเป็นกลุ่มหมอกของตัวไฮโดรเจนกับฮีเลียมเนี่ย เกิดเป็นกลุ่มหมอกขึ้นมาแล้วก็รวมตัวกัน ก็เกิดปฏิกิริยาฟิวชันเกิดขึ้นเป็นดาวฤกษ์ขึ้นมาคล้ายๆดวงอาทิตย์ของเราแต่ว่าก็จะมีที่อื่นด้วยนะครับมากมายในกลุ่ม ในภาวะที่เกิดกาแล็กซี่นั้นนะก็จะมีเนี่ย กลุ่มที่เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ ฟิวชันเนี่ยขึ้นมาเป็นดาวฤกษ์ขึ้นมาหลายๆอันการเกิดดาวฤกษ์ต่างๆพวกนี้นะครับจากไอตัวธาตุ ไฮโดรเจนกับฮีเลียมเนี่ยครับก็คือเกิดขึ้นมากมายนะครับแต่มันก็ ต้องมีการเผาผลาญพลังงานนะครับเพื่อจะต้านแรงของตัวความโน้มถ่วงของมันใช่ไหมครับยิ่งขนาดมันใหญ่มันก็ยิ่งแบบมีการเผาผลาญพลังงานที่ เร็วกว่าแล้วก็หมดเร็วกว่านะครับพอมันเผาผลาญอาจจะกลายไปเป็นดาวนิวตรอนหรือว่าหลุมดำหรืออะไรเนี่ยนะครับ แล้วคราวนี้มันก็จะมีดาวฤกษ์บางส่วนที่มันอาจจะเกิดการชนกันเกิดซูเปอร์โนวาขึ้นมานะครับแล้วก็ระหว่างนี้ที่มันมีการเผาผลาญหรือการเกิดการชนกันเนี่ย มันจะทำให้เกิดพวกธาตุที่มันมีหนักหนักขึ้นนะครับไม่ใช่แค่ไฮโดรเจนลิเธียมเบริลเลียมหรืออะไรละมันก็จะเกิดพวก อาจจะเป็นคาร์บอนออกซิเจนขึ้นมานะครับไอ้พวกธาตุหนักพวกนี้ครับมันก็ สามารถที่จะสลายใช่ไหมพอมันเกิดซูเปอร์โนวามีการสลายไปหรือว่ามีการตายไปมันอาจจะถูกเหวี่ยงเข้าไปทำให้เกิดดาวฤกษ์รุ่นถัดๆไปขึ้นมาซึ่งดาวฤกษ์รุ่นถัดไปเนี่ยมันก็จะมีพวกธาตุหนักพวกคาร์บอนพวกอะไรด้วยนะครับแล้วจากนั้นก็เกิดเป็นพวกดาวเคราะห์ นะครับล้อมรอบ ซึ่งดาวฤกษ์มันก็จะมีพวกดาวเคราะห์มีกลุ่มเมฆเกิดเป็นดาวเคราะห์ขึ้นมาล้อมรอบซึ่งมันก็จะมีธาตุหนักขึ้นมานะครับเกิดเป็นยกเป็นตัวอย่างก็เป็นดาวดวงอาทิตย์กับดาวต่างๆนะครับที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ของเราเหมือนโลกเรานะครับมันก็จะมีพวกธาตุ หนักอย่างอื่นขึ้นมาแล้วนอกจากตัวไฮโดรเจนฮีเลียม หลังจากนั้นนะครับก็จะเกิด สิ่งมีชีวิตขึ้นมานะครับซึ่งถ้าเป็นในภาวะลักษณะ ของคล้ายๆกับโลกเรานะครับก็คือ จะต้องเกิดเป็นถ้าเราในลักษณะของโลกเราก่อนแล้วกันนะสิ่งมีชีวิตในโลกเราเนี่ยก็คือจะเกิดเป็นลักษณะของตัว ไอโมเลกุลขึ้นมาใช่ไหมตอนแรกเขาก็เชื่อว่าจริงๆโลกเราเนี่ยมันก็ยังไม่มีพวก ออกซิเจนหรืออะไรอยู่หรอกเนาะมันก็ยังไม่มี ชั้นบรรยากาศอะไรเงี้ยหรอกแต่ว่าสิ่งมีชีวิตในสมัยแรกๆเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มพวกเป็นโมเลกุลเล็กๆนะครับหรือว่าเป็นพวกไมโครโมเลกุลที่ อาจจะใช้วัตถุดิบจากพวกอะตอมบางอย่างขนาดเล็กอะไรเงี้ยครับแล้วก็สร้างแมโครโมเลกุลขึ้นมา แล้วก็ขยายต่อขึ้นมาเรื่อยๆจนเป็น สุดท้ายเอา final ละก็คือจะเป็นลักษณะสิ่งมีชีวิตแบบพวกเรา นะครับในดาวเคราะห์ของเราหรือว่า โลกของเราเนี่ย ซึ่งคราวนี้ถ้าเราต้องการที่จะหาสิ่งมีชีวิตอื่นเราก็เลย อยากจะหาสิ่งมีชีวิตที่ คล้ายๆกับเราใช่ไหมก็คือจะต้องเป็นลักษณะที่แบบ อาจจะมีโครงสร้าง ของ อะตอมหรือว่าโมเลกุลที่คล้ายกันใช่ไหมครับก็คือจะมีคาร์บอนมีออกซิเจนหรือว่ามีอะไรประมาณนี้นะครับ คือคราวนี้การที่จะ หาสิ่งมีชีวิตดาวอื่นเนี่ยเราก็ต้องแบบที่สำคัญเลย ยุคเริ่มแรกเนี่ยสิ่งมีชีวิตพวกนี้มันน่าจะต้องอยู่ใน มหาสมุทรหรือในน้ำก็คือต้องมีน้ำก่อนใช่ไหมครับเหมือนในโลกเราในยุคเริ่มเนี่ยนะครับก็อันนี้ลักษณะของการ หาสิ่งมีชีวิตนอกโลกใช่ไหมที่เราพูดถึงเรื่องสิ่งมีชีวิตต่างดาวหรือ Alien เนี่ย นะครับจริงๆแล้วถ้าเราต้องการหาสิ่งมีชีวิตที่ลักษณะคล้ายๆกับเรา เราก็ต้องหาไอ้พวก pattern ที่คล้ายๆกันใช่ไหมครับก็คือต้องมีน้ำ มีคาร์บอนนะครับหรืออะไรเงี้ยนะครับแต่ก็อย่างที่พูดไปจากทฤษฎีเนี่ยแหละเนาะจากการกำเนิดของเอกภพหรือว่าทฤษฎี Big Bang เนี่ยก็คือการที่จะเกิดพวก โมเลกุลขนาดใหญ่นะครับอะตอมขนาดใหญ่เนี่ยก็คือมันก็ต้องเริ่มจากไอ้ตัวโปรตอนนิวตรอนนะครับอิเล็กตรอนหรืออะไรเงี้ยก็คือจะรวมกันเป็น ก็จะได้เป็นธาตุหนักขึ้นมานะครับคือถ้าในสภาวะพวกเราก็คือเราก็คิดถึงคาร์บอนใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือมันอาจจะมีอย่างอื่นไงที่ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่คาร์บอนก็ได้ใช่ไหมครับอาจจะมีนักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มเฉยๆก็เลยคิดว่าอาจจะมีสิ่งมีชีวิตที่อาจจะไม่ใช่คาร์บอนก็ได้นะครับคราวนี้ถ้าเราพูดถึง Alien เราก็จะเอาเป็นว่าง่ายๆสุดเลยก็คือเอาลักษณะคล้ายๆพวกเราเนี่ย นะครับสิ่งมีชีวิตต่างดาว แต่คราวนี้ก็คือจบไปเนาะใช่ไหมคราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันจริงๆแล้วมันมีสิ่งมีชีวิตต่างดาวจริงหรือเปล่าใช่ไหม ไอ้ที่เราเห็นเนี่ยมันคืออะไรซึ่ง นักวิทยาศาสตร์บางคนนะครับเขาอาจจะคิดว่าจริงๆแล้ว มันก็จะมีปัจจัยหลายๆอย่างหรือบางอย่างอะไรเงี้ยที่ทำให้เราไม่เห็นสิ่งมีชีวิตนอกโลกนะครับ หรือว่าจริงๆแล้วมันอาจจะยังไม่ถึงขั้นที่เขาจะมาหาเราหรือว่าระยะทางที่มันไกลมากหรืออะไรเงี้ย จริงๆแล้วการที่เราไม่เจอสิ่งมีชีวิตนอกโลกเนี่ยมันก็จะมีหลายปัจจัยด้วยกันนะครับ แต่ว่ามันก็คือมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งครับคิดสเกลอย่างหนึ่งขึ้นมานะครับก็คือ เป็นนักวิทยาศาสตร์ astrophysics นะครับชาวรัสเซียนะครับชื่อสกาล่าคาร์เชฟนะครับเขาก็คือตอนแรกเขาได้แบบออกตีพิมพ์เลยนะตัวสเกลของเขาขึ้นมานะครับตอนหลังก็คือแบบ ค่อนข้างที่จะ worldwide อยู่เหมือนกันนะครับก็คือคาร์เชฟสเกลเนี่ย ก็คือตอนแรกเขาจะ ตั้งเหมือนสเกลขึ้นมาว่า ไอ้สิ่งมีชีวิตที่เราจะรู้เนี่ย มันจะต้องมีระดับ rank ของมันเนี่ยด้วยกัน3 rank ด้วยกันนะแต่ว่าจริงๆตอนนี้จากเมื่อก่อนเป็น ที่เขาคิดมาก็คือประมาณ1 2 3ใช่ไหมตอนนี้ก็จะมี rank เป็น0ถึง5เลยซึ่งสเกลของเขาที่ตั้งขึ้นมาเขาก็ไม่ได้แบบคิดอะไรมามั่วๆนะครับจริงๆแล้วเขาเป็นก็คือเป็นนักฟิสิกส์ที่เก่งนั่นแหละนะครับเขาอยู่ในโครงการของการ ค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกอ่ะที่ชื่อว่า เซตินะครับของรัสเซียเลยตัวคาร์เชฟสเกลเนี่ยก็คืออาจจะคุ้นๆสำหรับบางคนนะครับ ก็คือถ้าเป็นในช่วงเริ่มต้นที่เขา public เนี่ย ในช่วง 1984 หรืออะไรประมาณเนี้ย นะครับ สเกลหนึ่งเนี่ยก็คือจะหมายความว่าเนี่ยไอสิ่งมีชีวิตนั้นน่ะเช่นสมมติถ้าคนบนโลกเนี่ย ก็คือเขาจะต้องแบบ สามารถใช้พลังงานหรืออะไร ทั้งโลกได้เต็มที่หรือสามารถใช้พลังงานในโลกหรือว่า control โลกเนี่ย ได้ด้วยความสามารถของสิ่งมีชีวิตนั้นเองได้ก็แบบเราเนี่ยแบบมนุษย์เราในโลกเราเนี่ย ก็ไม่ได้อยู่ในสเกลที่เป็น1นะ ก็จะอยู่แค่ 0.7 อะไรประมาณเนี้ย 0.76 มั้งหรือ 73 อะไรเงี้ยครับ คือตอนนี้มันมีสเกลใหม่เป็น0ถึง5ใช่ไหมแต่สเกลหนึ่งเนี่ยก็คือ สิ่งมีชีวิตของดาวนั้นนะจะต้อง control ไอ้ตัว ดาวเคราะห์ที่เขาได้อยู่ได้เลยยกตัวอย่างเช่นเขาอาจจะสามารถ control ฝนได้นะครับว่าจะให้ตกยังไงหรือว่า ควบคุมไม่ให้เกิดแผ่นดินไหวสึนามิหรือน้ำท่วมหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาสามารถที่จะ control มันได้แล้วก็ใช้พลังงานจากโลกจากดาวดวงนั้นได้เต็ม 100% แล้วก็ control มันได้ทั้งหมดนะครับส่วนถัดไปก็คือสเกล2เนี่ยคาร์เชฟสเกล2เนี่ยก็คือสิ่งมีชีวิตไม่ใช่แค่ในดาวนั้นนะก็คือในโซนนั้นนะก็คือจะ สามารถ control หรือว่าใช้พลังงาน ที่มีไม่ใช่แค่ดาวที่เขาอยู่แล้วแหละนะก็คือจะ control ได้ทั้งหมด จนถึงระบบของเขาเองนะครับก็ถึงขั้นอาจจะเป็นสมมติถ้าพูดถึงโลกเรานะสมมติถ้ามนุษย์โลกเรานะเคยมีคนคิดอยู่นะโลกเรากว่าจะถึงระดับหนึ่งก็อาจจะหลายพันปีนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วก็คือนานอะเอาเป็นว่าสเกล2เนี่ยก็คือจะ control ทั้งแบบดวงอาทิตย์ ดาวพุธดาวศุกร์อะไรเงี้ยหมายถึงว่า อาจจะสามารถใช้พลังงานของดวงอาทิตย์เอามาทำอะไรก็ได้หรือว่า control การหมุนหรือการเคลื่อนที่ของดาวต่างๆรอบดวงอาทิตย์ได้เลยอย่างเงี้ยนะครับโอ้อันนี้ก็แบบ advance มากเลยนะครับส่วนถ้าเป็นสเกลคาร์เชฟสเกล type 3ล่ะ ก็ยิ่ง advance ไปนั่นแหละนะก็คือมันจะต้อง ควบคุมที่มันหรือว่าใช้ energy ที่แบบ เยอะขึ้นกว่าแค่ระบบเขาแหละนะครับก็คือไปถึงระดับกาแล็กซี่เลยคือกาแล็กซี่ก็คือต้อง control ได้ถึงระดับ black hole นะครับหลุมดำทั้งหมดนะครับกาแล็กซี่หนึ่งเนี่ยก็คือถ้า control ได้หมดนะ อาจจะใช้พลังงานหรือว่ามีการเคลื่อนที่หรือว่าควบคุมทุกอย่างได้เนี่ย คือ ถ้าสิ่งมีชีวิตระดับสเกล3เนี่ยก็คือ advance มากแล้วแหละ ส่วนเราเนี่ยจะไปถึงระดับนั้นไม่รู้อีกกี่หมื่นกี่แสนล้านปีนะครับนอกจากนี้มันก็คือมี ล่าสุดเนี่ยก็คือก็จะมีผมไม่แน่ใจนะก็คือมันจะมีสเกลที่แบบ ปรับปรุงมีสเกล type 4 type 5เข้ามาแล้วก็0ด้วยนะครับ ซึ่งผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากแต่ในผมแค่จะพูดว่าจริงๆแล้ว ถ้าเขาแบ่งสเกลเนี่ย ก็คือเราก็จะรู้ละจริงๆแล้วเราก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ค่อนข้างธรรมดาเลยการที่เราจะไปเจอสิ่งมีชีวิตอื่นเนี่ยหรือว่าจะเคลื่อนที่หรือว่าจะทำอะไรเนี่ย ไปหาสิ่งมีชีวิตอื่นหรือคนสิ่งมีชีวิตอื่นที่ advance กว่าเราเนี่ย ที่เขาจะมาเจอเราเนี่ยเขาอยากจะมาเจอหรือเปล่านะครับหรือเราจะได้เจอเขายังไงนะครับก็ฟังเล่นๆไปแล้วกันไอ้ Kardashev Scale เนี่ย ก็มีนักวิทยาศาสตร์แค่เฉพาะกลุ่มนะครับที่จะเชื่อมันก็ ไม่ได้เชื่อทั้งหมดนะครับว่าจะเป็นแบบนี้ก็ตอนนี้เราก็จะอยากจะพูดถึงเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตต่างดาวหรือ Alien นะครับหรือว่าพวก UFO UAP อะไรเงี้ย จริงๆเราอะ ที่เราเห็นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ใช่ไหมครับ เอาเป็นว่าเราต้องเข้าใจไอ้การที่กำเนิดสิ่งมีชีวิตพวกนี้หรือว่าในลักษณะของแบบเราขึ้นมา เราก็เลยต้องพูดถึง Big Bang นะครับ แล้วก็เราก็รู้ว่าพวกเราเนี่ยก็เป็น สิ่งมีชีวิตที่ก็ไม่ได้ advance อะไรเลยนะตั้งแต่อดีตจนถึง จากเอกภพกำเนิดขึ้นมานะครับแล้วก็สเกลที่เราได้พูดไป แล้วคราวนี้ก็คือจะถามว่า Alien เนี่ยมันมีจริงหรือเปล่าใช่ไหม มันก็อย่างที่พูดไปเนาะลองคิดกันเองแล้วกันว่ามันมีจริงหรือเปล่าเอาเป็นคำว่านิยามคำว่า Alien ของแต่ละคนคืออะไรก่อนแล้วกันก็คือคุณต้องการคิดว่า Alien นี่คือสิ่งมีชีวิตที่อยู่นอกโลกใช่ไหมก็คือสิ่งมีชีวิตที่เป็นลักษณะเหมือนพวกเรา คล้ายๆพวกเรา นะครับ หรือว่าเป็นแบบอื่นหรือเปล่าใช่ไหมที่แบบเราอาจจะแบบไม่สามารถที่จะสัมผัสได้ ในลักษณะที่เป็นโมเลกุลนะครับหรือรูปร่างแบบเราเนี่ยหรือว่าอาจจะเป็นแบบ โมเลกุลลักษณะแบบอื่นก็ได้นะครับแล้วถ้าพวกคุณเจอพวกวัตถุที่มันลอยได้เนี่ย นะเราก็ต้องมานิยามใหม่แล้วนะครับว่าจริงๆแล้วมันก็คือเขานิยามใหม่แล้วว่ามันคือ UAP ใช่ไหม นะครับก็คือเป็น object อะไรที่มันบินอยู่นะครับ ซึ่งมันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งมีชีวิตต่างดาวก็ได้ มันอาจจะเป็น object อะไรที่ยังไม่รู้เฉยๆไงของประเทศอื่นก็ได้ประเทศอะไรก็ไม่รู้หรือจะเป็นสิ่งมีชีวิต ที่โลกเราเองก็ได้ที่เรายังไม่รู้จัก เป็นไปได้ไหมที่เราไม่รู้ว่ามันที่เป็น advance ที่อยู่ในโลกเราอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ใช่ไหมครับ แล้วคนก็อาจจะสับสนกับชอบไปใช้คำว่าไอ้ UFO ซึ่งไอ้ UFO เนี่ยมันอาจจะมันล้าหลังไปแล้วถ้าพูดถึง UFO คนก็จะมโนไปแล้วว่ามันคือ สิ่งเป็นยานของ Alien มาอะไรเงี้ยครับก็เอาเป็นว่าเรื่องที่ผมพูดวันนี้เป็นเรื่องที่ ยังพิสูจน์อะไรไม่ได้เลยสักอย่างใช่ไหมครับตั้งแต่ทฤษฎี Big Bang เนี่ยก็คือ มันอาจจะเป็นไปได้มากที่สุดแหละที่ผมพูดมานะ รวมถึงตัว Kardashev Scale ซึ่งก็เป็นแค่ คำนิยามหรือว่าเป็น สมมติฐานของนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนะครับส่วน Alien มันก็ แล้วแต่นิยามของแต่ละคนน่ะต้องการนิยามก็ว่ายังไงส่วนตัว UAP เนี่ยนะครับก็คือวัตถุที่อะไรก็ไม่รู้ที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ ก็ต้องรอพิสูจน์มันคืออะไรกันแน่ฟังสนุกสนุกนะครับก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับสำหรับเรื่อง Alien UAP ขอบคุณมากนะครับ
โอเค เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ episode นี้ผมว่า ทุกคนอาจจะได้ข้อคิดอะไรดีๆหลายอย่างนะครับ ว่าการที่จะเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตแบบพวกเราเนี่ยมันไม่ได้ ง่ายๆเลยนะครับมันอาจจะเป็นความบังเอิญในเสี้ยวหนึ่งในล้านนะครับหรือว่า เป็นความตั้งใจของอะไรบางอย่างก็ไม่รู้นะครับที่จะให้เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ การที่สิ่งมีชีวิตอื่นเนี่ยจะมีหรือไม่มีเนี่ยลองคิดดูเองแล้วกันนะครับผมก็ไม่ได้อยาก จะบอกว่ามีหรือไม่มีนะครับก็คือแล้วสมมติถ้ามีเนี่ย นะว่าโอกาสที่จะเจอกันเนี่ยมันง่ายหรือยากยังไงนะครับด้วยปัจจัยหลายๆอย่างของเอกภพของเราของแสงของอะไรเนี่ยนะครับของแสงและการขยายตัวของเอกภพ นะครับ หรือว่าความที่เราเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาจจะ ดูแบบล้าหลังหรือว่าด้อยมากอะไรนะครับเหมือนแบบเป็นมนุษย์ป่าสมมติถ้าเราเข้าไปใน เราอาจจะนั่งเรือเราก็ไปที่เกาะแบบโบราณนั่นเองนะครับแล้วก็มีมนุษย์ ป่าเนี่ยเขาอาจจะไม่ให้ความสนใจหรืออาจจะไม่รู้เรื่องอะไรก็ได้แล้วพอเรา เช่นแบบสมมติถ้ามีมนุษย์ต่างดาวมาเราอาจจะแบบมันคืออะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นรูปแบบอะไรก็ไม่รู้นะครับบางทีไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ